ค่ะเขาสร้าง สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะวันนี้ยายแมวก็จะพาเพื่อนๆมาดูเหตุการณ์ซึ่งๆหน้านะคะตอนนี้เราก็อยู่กับเด็กๆนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเด็กๆของเราเต็มเลยนะคะหลายตัวประมาณ แปดเก้า ตัวนะคะเขาทำอะไรรู้ไหมคะ คะเขาสร้าง